สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์ไมมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์ไมมินนะคะจะมาพามาดูนะคะ 6 อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่ตกแต่งให้ Everest Sport นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ เชิญชมค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Everest Sport นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่1,429,000นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีพิเศษก็คือสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ เป็น1,439,000ค่ะ อ่ะ เริ่มที่ด้านหน้านะคะ เรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นที่ 1 กันเลยค่ะ ชิ้นที่ 1 นะคะ โอ้โห ด้านหน้าที่เห็นเด่นๆเลยก็คือนี่ค่ะกระจังหน้าม้าสีดำนะคะ เป็นดำเงาเลย แบบนี้นะคะ เข้ากับตัวรถซึ่งตัวรถเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือสีดำตัดกับตัวรถสีขาวเช่นกันค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งที่ 2 นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นนี่ ครอบไฟหน้านะคะ อันนี้นะคะครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะจะไม่บังไฟ daytime นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะตรงนี้เป็นสีแดงนะคะ มี ขอบแดงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่ชิ้นที่ 3 นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ให้เข้ากับทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลยนี่สังเกตดูได้นะคะ Everest Sport เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นที่ 4 นะคะ ก็โอ้โหอยู่ข้างบนหน่อยเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นการแรปหลังคานะคะ สีดำเงานะคะ โอ้โหครึ่งคันแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ชิ้นที่ 5 เบ้ารองมือจับค่ะ เป็นสีดำด้านเนาะ ประมาณนี้มาค่ะถัดมานะคะ มาดูข้างหลังค่ะ อันนี้จะเป็นคาดท้ายมีไฟนะคะ ที่เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็จะมี ไฟขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวมารอชมค่ะ ค่ะ อันนี้ไฟนะคะคาดท้ายนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยงามโดดเด่นเนาะค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะก็มี ข้อไฟท้ายนะคะ ก็รวมไปกับข้อไฟหน้าแล้วกันเนาะ ค่ะ Everest Sport นะคะ ก็จะมีคำว่าสปอร์ตตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังแบบนี้ นะคะ 4 จุดนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเซลล์ไมมินได้ที่ 0928416481 หรือว่าจะเป็น Line Inbox Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็ จะประมาณนี้นะคะสำหรับรถคันนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอยากปรึกษาอะไรสามารถปรึกษาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์ไมมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ